ไม่ถึงกับเป็นกลุ่มนะคะ แต่ตรงนี้คือสวยเต็ม10เลยจ้า ดูค่ะ สุดยอด เปิดไฟเก็บเห็ดอีกแล้วจ้า เอาเฉพาะดอกใหญ่ๆไปก่อนนะคะ ดอกเล็กๆก็ขายาวแบบนี้เลยจ้า
ออกจากบ้านเข้า
พี่น้องเป็นกลุ่มเลยค่ะ อยู่ข้างหลังตะกร้าวันเมื่อกี้เองนะคะ วันมองไม่เห็นเอาจริงนะคะ ตรงนี้โอ้ย เดี๋ยววันเก็บดอกสวยๆมาให้ดูก่อน
เห็ดมันปู ยามอ
ดูค่ะ ดำเมี่ยมเลยพี่น้อง
สวยงาม เดินไกล ไปตามสายน้ำ ไปมองความงามของพงไพร เก็บเห็ดข้างทานน้ำไหล พื้นป่าฟ้าไกล นั่นแสงตะวัน มาเป็นมาดามบ้านนา แห่งพื้นป่าสวีเดน เป็นดังแดดสายลมเย็น ร่าเริงชัดเจน ดังทานตะวัน เริงร่าชัดเจน เช่นทานตะวัน มาดามบ้านนา
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่ channel มาดามบ้านนาสวีเดนนะคะ เอาอีกแล้วค่ะ เข้าป่ากันอีกแล้วนะคะ แต่ว่าวันไม่เน้นเก็บขายแล้วจ้า ช่วงนี้นะคะ มีการยิงกวาง โอ้ยพี่น้องเข้ามาแล้วก็เจอเห็ดเหลืองเลย ไปดูจ้า เดี๋ยวเล่าให้ฟังต่อ เอ้ยเอ้ยหมานอยู่เด้อ เขายิงกวางกันเราจะเดินป่าได้แป๊บเดียวนะคะ พี่น้องจ๋า เดี๋ยววันเก็บมากองให้ดูก่อนค่ะว่าได้กี่ดอก ช่วงนี้วันจะเริ่มตักกลับเมืองไทยแล้วนะคะ กลุ่มเล็กๆค่ะ แล้วก็อากาศนะคะ เริ่มเย็นมากๆ วันจะเก็บเห็ดเหลืองใส่ถุงจ้า ถุงกระดาษนะคะ ส่วนเห็ดดำเราจะใส่ตะกร้าค่ะ หมานอยู่นะคะ ลุ้นเป็นกำลังใจให้วันด้วยจ้า เล่ากันต่อแล้วก็ ฟังบรรยากาศดูบรรยากาศไปด้วยค่ะ เขาล่ากวางแล้วก็อากาศหนาวนะคะ วันจะเข้าป่าแค่ชั่วโมงเดียวค่ะพี่น้องจ๋าวันก็จะเลือกมาป่าที่อยู่ใกล้ถนนที่สุดนะคะ แล้วก็เรารู้ว่าเห็ดอยู่ตรงไหนค่ะ ส่วนเห็ดเหลืองเมื่อกี้คือวันไม่เคยเห็นเลยนะคะ เขาเพิ่งเกิดอุ้ยนี่ค่ะพี่น้องจ๋าเห็ดดำจ้า ไม่เยอะแต่ได้อยู่นะคะ วันขอเก็บเร็วๆแบบนี้เลยนะคะ นี่ บางปีตรงนี้คือเยอะมากค่ะ วันก็เลยพาทุกคนมาอีกรอบหนึ่ง มาปีละครั้งค่ะ ชอบมาตอนช่วงที่มัน ท้ายฤดูแล้วนะคะ นี่ค่ะ เขาจะขึ้นห่างๆค่ะ พี่น้องจ๋า เริ่มเจอเป็นกลุ่มเล็กๆค่ะ ก็เลือกเก็บดอกใหญ่ๆนะคะเนี่ยค่ะ เก็บแบบนี้รับรองไม่สูญพันธุ์ค่ะ <laughs> เพราะว่า มันจะเหลือดอกที่เราไม่ได้เก็บ เราไม่เก็บทุกดอกแน่นอน เราไม่สามารถเก็บทุกดอกได้แน่นอนนะคะ ดอกที่เหลือก็เป็นเชื้อปีหน้าไปจ้า นี่ค่ะ สวยมากเลยค่ะ ดูเห็ดหนังไก่ค่ะ เหมือนไม่มีใครเหลียวแลเลยพี่น้อง <laughs> โอ๊ย เนี่ยแต่ดอกมันจะเน่าหมดแล้วนะคะ วันไม่เก็บนะคะ ไม่มีใครเก็บเลยค่ะปีนี้ นี่พี่น้องวันเจอแล้วกลุ่มสวยๆค่ะ นี่เดี๋ยวนะคะให้ดูก่อน ก็มีอยู่นะคะ พอดีวันเจอคนไทยที่หน้าปากทางเมื่อกี้ค่ะ เขาบอกว่าไม่มีเห็ดเลยครับ น้องผู้ชายมาเดินเก็บเห็ดนะคะ แต่วันก็ <laughs> คือวันรู้จุดเห็ดวันก็เลยเข้ามาดูค่ะ ดูค่ะพี่น้อง ดอกสวยมากเลยจ้า ไม่ถึงกับเป็นกลุ่มนะคะ แต่ได้ฟินอยู่ นี่ จะไปถึงปากใคร จะไปถึงท้องใคร วันจะเก็บตากนะคะ ดูค่ะ สวยมาก ตรงนี้คือ สวยเต็ม10เลยจ้า นี่นะคะพี่ๆน้องๆคู่แฝดที่เขาคล้ายกับเห็ดดำค่ะ เป็นเห็ดที่มีพิษนะคะ คล้ายๆกับทัดคันตะแรนแล้วเดี๋ยวชื่อนะคะ วันจะลงให้ดูอีกรอบหนึ่งค่ะ ถ้ามือใหม่หัดเก็บนะคะ นี่ค่ะ ดูนะคะเขามีความคล้ายกัน แต่ก็ไม่เหมือนซะทีเดียวค่ะ ก็จะเกิดเป็นกลุ่มแบบนี้เลย เกิดเป็นกลุ่มคล้ายๆกับเห็ดทัดเลยจ้า สวยค่ะ ดูกลุ่มนี้กันจ้า มีรอยน้องเขาตัดไปจริงๆด้วยนะคะ น้องผู้ชายค่ะ ไม่เคยเห็นหน้าเลยนะคะ เจอคนไทยด้วยกันจ้า ดูค่ะ ยังเล็กได้อีกนะคะ คือเก็บไม่หมด เห็ดดำไม่เคยเก็บได้หมดเลยค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวหิมะตกเราก็เข้าป่าไม่ได้ค่ะ เนี่ย อันนี้คือเห็ดรุ่นใหม่อีก1เดือน เก็บได้อีก1เดือนเลยค่ะ ดำเกือบมองไม่เห็นเลยค่ะ ดำมาก ดำสมชื่อเลยนะคะ ตรงนี้ ดูค่ะ ดูกลุ่มนี้จ้าพี่น้อง นี่กลุ่มท้ายฤดูนะคะ อุ้ยกำลังเกิด เกิดช้าจริงๆเลยค่ะ นี่นะคะ ตรงนี้สวยมากจ้า อุ้ยเก็บเลยเก็บเลย ตัวเล็กๆก็ให้เขาไว้โต อีกรอบนะคะ พี่น้อง วันมองเห็นเห็ดเหลืองด้วยค่ะ เก็บเห็ดดำก่อน ไซส์นี้กำลังกรุบกรอบเลยค่ะพี่น้อง นี่จ้าที่วันบอกว่ามองมาเห็นเหลืองๆถัดจากตรงเมื่อกี้เองค่ะเนี่ย โอ้ยแต่ทรงไม่สวยแล้วนะคะ <laughs> ดูเขา น่าจะเกิดตอนหนาวค่ะดูดอกนี้สิอุ้ย3ดอกค่ะพี่น้อง สวยจ้ะสวยจ้ะ นี่นะคะ เก็บไม่ได้แล้วค่ะ คือเขาแบบ กระแด้งกระแด้งไปแล้วนะคะ เอาเท่าที่เราเอาได้นะคะพี่น้องจ๋า โอ้ยเละเละ นี่ค่ะ วันมาเดินแค่ชั่วโมงเดียวค่ะถือไม่ได้ออกกำลังกายด้วยนะคะแล้วก็ เก็บเห็ดสะสมตากกลับเมืองไทยค่ะ ก็เลยเอาตะกร้าใบเล็กมานะคะ ตรงนี้ดำจริงสวยจริงมากเลยค่ะโห ดำจริงนะคะตรงนี้โอ้ย เดี๋ยววันเก็บดอกสวยๆมาให้ดูก่อน ดูค่ะ ดำเมี่ยมเลยพี่น้อง มองแทบจะไม่เห็นเลยนะคะ โอ้ย นี่ค่ะดำจริงนะคะเห็ดดำ ขายาวมากเลยค่ะ พี่น้องขึ้นเป็นกลุ่มเลยค่ะอยู่ข้างหลังตะกร้าวันเมื่อกี้เองนะคะ วันมองไม่เห็นเอา <laughs> ดูจ้า โอ้ยสวยมาก ขึ้นแบบนี้เลยค่ะ โอ้เก็บเลยเนาะ รวบเลยรวบเลย เราเป็นพวกชอบรวบขา รวบตัดขาอยู่แล้วนะคะ บางที่มันจะเกิดแล้วมันจะดำแบบนี้จริงๆค่ะพี่น้องจ๋าเนี่ย สีของเขาเป็นแบบนี้เลยค่ะ เจอแบบ เป็นแบบกลุ่มไม่ใหญ่แต่ว่าเป็นกระจุกเลยค่ะพี่น้องจ๋า เดี๋ยวให้ชม เดี๋ยวให้ชม ดูค่ะ เขาเพิ่งขึ้นเล็กๆค่ะพี่น้อง โอ้ยเสียดายเนาะ เสียดายที่มันไม่ใหญ่กว่านี้นิดนึงนะคะ บางดอกเก็บไม่ได้จริงๆค่ะ ดู Family เห็ด ขายาวแบบนี้เลยจ้า เราก็เก็บสปอตไลท์เปิดอัตโนมัติอีกแล้วนะคะ มันครึ้มๆมืดๆนิดนึงค่ะ เปิดไฟเก็บเห็ดอีกแล้วจ้า เอาเฉพาะดอกใหญ่ๆไปก่อนนะคะ ดอกเล็กๆก็ไว้ให้คนอื่นกินหรือไม่ก็ทิ้งไว้ให้เป็นเชื้อปีหน้าไปเลยค่ะ เสียดายนะคะ มันไซส์มันแบบเก็บไม่ได้อะค่ะ เล็กเกิน นี่ เจอวัยอนุบาลอีกแล้วจ้าพี่น้อง สรุปว่ามันน่าจะเป็นที่ป่าแล้วป่านี้คือเกิดช้าค่ะ มันเกิดเป็นดอกๆวันเก็บไปเลยนะคะ เดี๋ยววันไปนั่งตัดขาที่บ้านค่ะ อันนี้สวยมาก <laughs> สองสามดอกแหละ สองสามดอกก็โอ้ยสวยมากดูค่ะ สวยจริงเด้อพี่น้อง วันมองเห็นเห็ดเหลือง เห็ดเหลืองเนี่ย มองเห็นแต่ไกลนู่นนู่นนู่นอุ้ยตรงนี้ก็มีค่ะ นี่นี่นี่พัดพัดอุ้ยดอกงามมากอะตั้งกล้องเลย แวะเก็บเห็ดกลุ่มดำกลุ่มเห็ดดำกันก่อนค่ะ พูดถูกพูดผิดเลยจ้ะอุ้ยนู่นพี่น้อง ข้างหน้าเด้อ ตรงนี้ก่อน ตรงนี้ก่อน นี่ค่ะ สวยมาก เดี๋ยวด้วยจ้าโอ้ย หาที่ตั้งกล้อง สวยมากค่ะพี่น้อง สวยมาก บานเป็นดอกไม้ นี่ ดูค่ะ สุดยอด อุ้ย อยู่ใต้ต้นสนเล็ก ไม้สนจะทิ่มตาเอาจ้า เห็ดหนังไก่จ้าพี่น้อง ตัวอร่อยเลยเด้อ นี่สวยด้วย ไม่มีหนอนด้วยค่ะ อันนี้มีหนอนจ้ะ จับดูขาเขาก่อนนะคะ เหมือนจะน่วมแล้วจ้ะอุ้ย สปอร์เห็ดนะคะ เจอเป็นกระจุกแบบนี้เต็มเลยค่ะ ก็เป็นทีละกระจุก ไม่เป็นแพแต่เยอะเลยค่ะ หุยดูตัวเล็กๆค่ะพี่น้องจ๋า นี่อันนี้ใหญ่เก็บได้นะคะ แต่ดูตัวเล็กๆค่ะ ที่เราเก็บไม่ได้นะคะ เป็นดงค่ะ นี่ รออีกสักอาทิตย์หนึ่งเนี่ย เป็นดงนะคะ มันจะยังไม่เก็บนะคะ ตรงนี้เล็กมากเลยค่ะ ดูค่ะ ขาเหลืองๆเนี่ยนะคะ เห็ดดำล้วนๆจ้าพี่น้องจ๋า เก็บไม่ได้ค่ะ ตัวเล็กมาก มีที่เก็บได้อยู่ไม่กี่ดอกนะคะ นี่อันนี้เก็บได้ นี่อันนี้ นอกนั้นคือ ไม่รู้ว่าเราจะได้มาอีกไหมค่ะ แต่ว่าสวยมากเลยเนาะ ตัวเล็กๆของเขา อันนี้ยังเก็บได้นะคะ อันนี้คือเล็กมากค่ะพี่น้อง เก็บได้แค่นี้ค่ะ ตรงนี้เก็บได้บ้างค่ะ โอ้ยป่านี้ อีกหนึ่งอาทิตย์นะคะ วันทำงานเสาร์อาทิตย์นะคะ ไม่แน่ใจว่าเราจะได้มาไหมค่ะ ตัวเล็กเต็มเลยค่ะ นี่นะคะ เห็ดดำของเราในตะกร้า พี่น้อง <laughs> มืดมาก ดูค่ะบรรยากาศ จริงๆในกล้องถ่ายรูปมืดมากเลยนะคะ แต่เราก็ยังมองเห็นเห็ด เห็ดเหลือง เห็ดเหลือง ป๊าด จนแก่แบบนี้เลยค่ะ โอ้ย <laughs> ตัดผิดอีกแล้วจ้า โอ้ยพี่น้องมาเจอแล้วป๊าด ดงเห็ดดำไซส์สวยๆพี่น้อง เจอแล้วเจอแล้ว นี่ สวยเป็นดอกไม้เลยค่ะ ยืนดูก่อนว่ามีอีกหรือเปล่านะคะ ได้เก็บสวยๆฟินๆเลยค่ะ 2-3 กลุ่มพี่น้องจ๋า ได้เก็บแล้วได้เก็บแล้ว นี่เลยจ้า โอ้ย กลุ่ม100 ดอก นี่ กลุ่ม100 ดอกเลยค่ะ กลุ่มเดียว100 ดอกไปเลย ส่วนตัวเล็กๆ เอาไว้เนาะ เอาไว้ อีตัวเล็กๆนะคะ โอ้ย ทิ้งค่ะ ว่าเราจะทิ้งไว้นะคะ เดี๋ยววันมาตัดขาแล้วกันค่ะ มันขึ้นมาแบบเป็นทั้งรากทั้งยวงหมดเลยนะคะ ตรงนี้ เดี๋ยวอีกอาทิตย์หนึ่งนะคะ มันถึงจะใหญ่ ใหญ่แบบได้ไซส์สวยงามนะคะ ดูตัวที่เราทิ้งไว้ค่ะ อุ้ยอันนี้ขายาวอยู่เนาะ อันนี้ขายาวอยู่นะคะ นู่นค่ะ พี่น้องเห็นขาเหลืองๆไหมคะ นั่นคือเห็ดนะคะ เห็ดดำทั้งหมดเลยค่ะ ถ้ามันโตนะ เต็มนี้เลยค่ะ ตรงนี้เราเก็บ เพราะว่ามันขายาวมาก นี่ แล้วเราก็จะกลับบ้านกันค่ะพี่น้องจ๋า นี่แค่ชั่วโมงเดียวนะคะ มืดเลยค่ะ มาเจอเห็ดเหลืองอีกค่ะ ติดถนนแล้วนะคะ เดินออกแล้วจ้า มืดเร็วแล้วก็พออากาศครึ้มๆหน่อยนะคะ เสียงนกเขาจะร้องแบบ <laughs> วันกลัว กลัวแม้กระทั่งเสียงนก มันจะหลอนๆนิดนึงนะคะ นี่ค่ะพี่น้องจ๋า เห็ดเหลืองแบบกลุ่มหนึ่งค่ะ ทางออกเลย อุ้ย อันนี้เละนะคะ มีเละไปแล้วด้วยค่ะ นี่ อันนี้ได้ค่ะ อันนี้เละค่ะ นี่จ้า เห็ดวันนี้ไม่น้อยนะคะ วันจะกลับบ้านแล้วค่ะ ได้เห็ดเหลืองประมาณ 1 กิโลได้ค่ะ เห็ดดำก็ประมาณ 1 กิโลได้อยู่นะคะ เดี๋ยวเราไปทำความสะอาดที่บ้านจ้า กลับบ้านกันค่ะ ได้ 1 ถุงเลยพี่น้อง เดี๋ยวไปเทให้ที่บ้าน ส่วนคุณสามีคือ ถนนเขาไม่มีไหลที่จอดรถค่ะ แกต้องขับมาจอด <laughs> ประมาณครึ่งกิโลแหละ ตอนนี้วันเดินมาหาเขานะคะ เดี๋ยวนะคะ วันเจอเห็ดอะไรไม่รู้ น่าจะเป็นแบบที่วันเจอนะคะ เห็ดกินไม่ได้ค่ะ นี่ สวยมากเลยนะคะ มาถึงบ้านแล้วจ้า นี่ค่ะ เห็ดดำของเรานะคะ 1 ตะกร้า ได้ประมาณ 1 กิโลค่ะ เดี๋ยววันทำความสะอาดแล้วก็ตากกลับเมืองไทยกันจ้า พี่ๆน้องๆค่ะ แล้วก็ได้เห็ดเหลืองด้วยนะคะ ส่วนคลิปเห็ดเหลืองต้องให้พี่ๆน้องๆดูอีกคลิปหนึ่งนะคะ ช่วงนี้เก็บเห็ดได้น้อยแล้ว แยกออกเป็น2คลิปเลยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ต้องขอขอบคุณพี่ๆน้องๆทุกท่าน ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้วันด้วยนะคะ เห็ดวันนี้สวยมากเลยจ้า ส่วนอันนี้เห็ดดำตากแห้งแล้วนะคะ วันใช้วิธีการเอามาปูในหนังสือพิมพ์แบบนี้ค่ะ แล้วก็เอาไว้ในห้องนะคะ ซึ่งตอนนี้ที่บ้านจะเปิดฮีตเตอร์อุณหภูมิทำความร้อนค่ะ เสร็จแล้วนะคะ พอมันแห้งแล้วเราก็จะเห็นเศษหญ้าเศษใบไม้อะไรแบบนี้ วันก็จะมาคัดออกนะคะ ทีละดอกค่ะพี่ๆน้องๆจ๋า แล้วก็จะได้เป็นเห็ดดำตากแห้งแบบนี้ พร้อมส่งให้ชิมแล้วจ้า คิวต่อไปรอนะคะ
ชัดเจนดังทานตะวัน เริงร่าชัดเจนเช่นทานตะวัน มาดามบ้านนา แห่งพื้นป่าสวีเด น มาดามบ้านนา แห่งพื้นป่าสวีเดน เป็นมาดามบ้านนา สายน้ำเห็ดป่า นั่นแสงตะวัน เป็น มาดามบ้านนา เห็ดป่าสวีเดน เห็ดป่าสวีเดน